สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผม PurodoKun ครับ วันนี้นะครับก็จะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ของ Minecraft MeMeen นะครับ เป็น Minecraft MeMeen Server นะครับ ซึ่งเปิดโดยพี่มีนนะครับ เป็นผู้ก่อตั้งนะครับ แต่พวกเรานะครับรวมเงินกันเปิด เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นเอาชีวิตรอดในรูปแบบ mod นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำในส่วนของ Trading Hall ครับ แต่อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับ ดูบ้านของผมสักนิดนึงครับ บ้านของผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับก๊อปมาจากอินเทอร์เน็ตล้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ที่ผม ทำตามบ้านมาเนี่ยนะครับ เอาแบบบ้านมาจากเขาเนี่ยไว้ใน description ก็คือคำอธิบายในส่วนของใต้คลิปนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในบ้านสักนิดนึงครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้าบ้านนะครับ ก็จะมีทางขวานี่ก็จะมีห้องนะครับ เป็นห้องเล็กๆ ไว้เก็บของนะครับ แล้วก็มีที่ทำงานนั่งนะครับ ชมวิว แต่ไม่มีวิวอะไรให้ดูเลยมีแต่วัวเฮ้ยมีผีเสื้อด้วยนะครับ แล้วก็ข้างล่างข้างหลังนี้นะครับ <laughs> ข้างล่าง <laughs> ข้างหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่ไว้ทำฟาร์ม แต่ผมว่าจะให้ NPC เนี่ยมาทำฟาร์มให้แบบอัตโนมัติ ซึ่งเล็กๆแค่นี้น่าจะทำฟาร์มอัตโนมัติได้เยอะอยู่นะครับ จริงๆไม่ได้กะจะเอาแบบ กะกินอะไรอย่างเงี้ย แต่แค่ว่าเอาทำให้มันมีประโยชน์นะครับสองฝั่งนะครับ สามารถทำได้สองฝั่ง ซึ่งสองฝั่งนะครับ ลักษณะเหมือนกันเลยนะครับผม ก็แค่ตกแต่งแต่ตรงนี้เห็นไหมจริงๆนะเหมือนไม้แต่จริงๆแล้วก็คือเปิดได้นะครับ เก็บของได้นะครับ ตรงนี้เป็นบาเรลนะครับ แล้วตรงนี้ก็ลักษณะคล้ายกันนะครับ ตรงนี้ก็มีฟาร์มนะครับ เหมือนกัน แต่ผมยังไม่ทำนะ ต่อมาขึ้นมาชั้นบนครับ ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่เก็บของ ตรงนี้ก็เก็บของได้ นี่ก็เก็บของได้ แล้วมีโต๊ะ craft เดี๋ยวว่าจะเอา furnace มาวาง เดี๋ยวเอาวางเลยก็ได้นะครับท่านผู้ชม furnace นะครับ โอเค furnace วาง โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนของผมนะครับ นอนคนเดียวนะครับ บ้านหลังนี้อยู่คนเดียวครับ เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนก็จะเป็นห้องใต้หลังคานะครับ เดี๋ยวผมกะว่าจะไว้เป็นห้อง อย่างเช่นห้องปรุงยา ห้องอะไรแบบนี้ที่เราสามารถทำได้ แต่ตอนนี้ยังไม่คิดนะครับ ก็ปล่อยเอาไว้ก่อนนะครับ ห้องใต้หลังคานะครับ จริงๆกะจะมานอนห้องใต้หลังคาด้วย แต่คิดว่าการเดินเนี่ยมันน่าจะไม่สะดวกผมเลยคิดว่านอนข้างล่างเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็มีห้องนอนอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดโล่งสบายๆ เปิดนอนได้เลยอย่างนี้นะครับ ก็ไหนๆก็เข้าเซิร์ฟมาแล้วนะครับ และไม่มีใครอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เลยเนี่ย ก็ขอนอนเลยละกันนะครับ ข้างนอกก็จะเป็นวิวนะครับ เป็นภูเขานะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างสักนิดนึงครับ ก็จะพาไปดูที่ map นะครับ บ้านผมนะก็จะมีตัว Waystone นะครับ ตัวนี้คือ Waystone สามารถวาร์ปได้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปที่ spawn กันนะครับ นี่ถึง spawn แล้วนะครับ ที่นี่คือจุดเกิดของเรานะครับ จุดที่เราเกิดเนี่ยจะอยู่ตรงหินตรงนั้นนะครับ ในบริเวณที่ 00 นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นจุดนี้ครับผม คือ map นะครับ คือสิ่งที่เราจะสามารถก่อสร้างได้ภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่ไหนบ้างล่ะบริเวณไหนบ้างล่ะที่สามารถก่อสร้างได้ภายในเซิร์ฟเวอร์ก็คือจะเป็นส่วนของตรงนี้ทั้งหมดนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นบ้านผมผมเลือกจะอยู่บนภูเขาตรงนั้นนะครับเพราะคิดว่าน่าจะไม่มีใครอยู่และเป็นทำเลที่ดีนะครับเมื่อก่อนเนี่ยบ้านผมจะอยู่ตรงนี้นะครับคือปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนเป็น Japanese Village แต่ยังไม่เป็น Japanese สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบ้านที่เป็น Japanese บ้านเดียวเนี่ยก็จะเป็นบ้านของแทนคุงนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นJapanese อันนี้คือบ้านผมเก่าเนี่ยบ้านนี้นะครับตรงนี้คือบ้านผมเก่านะครับ เดี๋ยวก็จะไปช่วยพี่มีนในการสร้างบ้านเช่นกันนะครับส่วนบริเวณนี้นะครับก็บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบ้านพี่มีนแล้วนะครับตอนนี้พี่มีนจะก่อสร้างบ้านในส่วนของบริเวณนี้นะครับอันนี้บ้านของพี่ปุณนะครับปุณคิวานะครับคิวามาสเตอร์นะครับอันนี้ก็เป็น Monster Farm นะครับที่เราทำกันใน EP ที่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น J&M ก็คือบ้านของพี่มุกก็คือน้องสาวของพี่มีนนะครับ อันนี้นะครับเป็นบ้านของภูมินะครับ ส่วนก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเพราะว่าคนในเซิร์ฟเวอร์จริงๆแล้วมีทั้งหมด 11 ท่านด้วยกันนะครับแต่ทีนี้ก็จะมีเล่นอยู่จริงๆหลักๆและเข้าเซิร์ฟมาเนี่ยก็อยู่ประมาณ5คนได้นะครับก็จะมีโปรดนะครับก็คือผมนะครับพี่มีนนะครับพี่มุกนะครับพี่มีนกับพี่มุกใช้ ID Minecraft ตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็แทน นะครับภูมินะครับคนที่5นะครับมี5คนแต่ก็จะมีบางคนที่ อย่างเช่นยามิอย่างนี้นะครับก็จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แต่จะเข้ามาในแบบไม่ได้บ่อยครั้งมากนะครับแต่ก็จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นะครับ มาครับเดี๋ยวเราจะทำ Trading Hall เดี๋ยวพาไปดูสถานที่ในการทำ Trading Hall ก่อน ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่า Trading Hall คืออะไร Trading Hall ก็คือจุดรับแลกสินค้ากับ NPC นะครับก็จะขายสินค้าที่ประชาชนก็คือพวกเราทั้งหมดเนี่ยนะครับในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยต้องการก็คือตัวสมุด Enchant พวกแบบ Knockback Sharpness Looting Sweeping Edge Unbreaking Mending อะไรอย่างนี้นะครับก็ส่วนของ EP นี้นะครับผมจะทำในส่วนของตัว Efficiency V ก็คือทำให้ที่ขุดเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น Silk Touch ก็คือทำให้ที่ขุดสามารถขุดแล้ว แบบนุ่มนวลไม่เสียหายนะครับ Unbreaking นะครับก็คือคงทน Mending นะครับก็คือเมื่อ ที่ขุดเนี่ยเสียตัว ability นะครับก็คือตัวนี้นะครับ เราสามารถใช้เวลในการซ่อมมันได้นะครับ Durability ผมอาจจะพูดผิดนิดนึงนะครับขออภัยท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็จะมี Fortune นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ประมาณนี้ครับก็จะมี Efficiency Silk Touch Unbreaking Mending แล้วก็ Fortune นะครับมีเท่านี้นะครับในส่วนของฟาร์มอ้อย ในส่วนของที่เราจะทำใต้ฟาร์มอ้อยนี่แหละครับ มันจะมีพื้นที่เหลืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเนื่องจากว่าเหตุผลอีกหลักหนึ่งเลยนะครับที่เราจะทำใต้ฟาร์มอ้อยเนี่ยเพราะว่า NPC เนี่ยที่เราจะใช้ก็คือตัวของ Librarian นะครับมันรับแลกกระดาษครับซึ่งอ้อยนะครับเราสามารถค้าเป็นกระดาษได้ครับท่านผู้ชม อ้อยเราสามารถ craft เป็นกระดาษได้ครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเราจะมาทำใต้ฟาร์มอ้อยแล้วกัน แต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปออกแบบวิธีการทำสักนิดนึงก่อน เนื่องจากว่า Trading Hall นี้นะครับผมนะครับขอพูดเลยว่าเป็นคนคิดคนแรกของโลกเลยก็ว่าได้นะครับในส่วน Trading Hall ในรูปแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าผมยังไม่เห็นมีใครที่จะทำ ที่ได้คล้ายคลึงกับผมหรือเหมือนกับผมมากนักนะครับผมโดยรูปแบบนี้นะครับทำมาแล้วเนี่ยประมาณ2ปีได้แล้วมั้งนะครับ ประมาณ2ปีได้แล้วรูปแบบนี้ซึ่งในเมื่อครั้งที่ผมทำครั้งแรกออกแบบทำครั้งแรกเนี่ยยังไม่มีใครทำใน YouTube นะครับผม search เจอ search หมดแล้วไม่มีใครทำนะครับซึ่งผมถือว่าผมเป็นคนทำเจ้าแรกโมเดลนี้เจ้าแรกนะครับซึ่ง โมเดลนี้ที่ไหนใช้บ้างล่ะ ถ้า ก็คือจูคาทีมใช้นะครับจูคาทีมในส่วนของบ้านพี่บอสในซีซั่น8พี่มีนนะครับจูคาทีมนะครับใช้นะครับโมเดลนี้ซึ่งเป็นโมเดลของผมจูเนียร์ก็ใช้โมเดลนี้นะครับ jukucrush junior แต่ไม่แน่ใจว่า ISMP ใช้โมเดลนี้หรือเปล่านะครับแต่ที่มั่นใจเลยคือ ใน Minecraft เนี่ยนะครับก็จะมีจูคาทีมกับ jukucrush junior ที่เคยใช้นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้ยังเอาโมเดลผมไปใช้อยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะไปออกแบบใน Creative กันครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันครับโอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกบล็อกสักนิดนึงนะครับขอเป็นบล็อกที่ว่าเป็นมาตรฐานและการที่ว่าคนส่วนใหญ่ที่ทำฟาร์มแล้วทำไม่ค่อยเก่งตกแต่งไม่ค่อยเก่งเนี่ยเขาจะใช้รูปแบบนี้กันนะครับ เราจะต้องใช้ lectern นะครับถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ piston นะครับLever นะครับ lever นะครับแล้วก็ redstone นะครับแค่นี้นะครับอ๋อไม่ มี ตัวนี้ด้วยนะครับ อะไรนะ oak trapdoor นะครับเพียงเท่านี้เองครับ <laughs> มีแค่นี้ก็สามารถทำได้แล้วแต่อย่าลืมครับ villager ครับ NPC ของเรานะครับเฮ้ยท่านผู้ชมทุกท่าน คือมันมีบุคคลท่านหนึ่งครับ เขาทักมาถามผมว่า ทำไมพี่เรียก NPC อะครับเมื่อใน Minecraft เขาเรียกว่า villager เหตุผลนี้ครับ villager พวกนี้คือ NPC ครับ NPC คือสิ่งที่เป็น AI ที่มันไม่มีความคิดเป็นของตัวเองครับมันถูกวางหลักไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้นะเลยเรียกมันว่า NPC ย่อๆครับ โอเคนะครับหากไม่เข้าใจจริงๆสามารถซักถามได้ในคอมเมนต์เลยนะครับผมจะตอบให้ท่านผู้ชมนะครับถึงจะมากแค่ไหนจะพยายามตอบให้เยอะที่สุดนะครับ โอเคครับมาเริ่มต้นในการทำกันครับตรงนี้คือจุดเกิดที่ผมเกิดนะครับแล้วก็โอมีช้างม้าวัวควายด้วยเว้ย ไม่เป็นไรนะครับมา เดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างกันนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับอันดับแรกครับก็จะเป็น piston นะครับไว้ตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็จะต้องมี redstone นะครับ ปักอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือโอเคปิดได้นะครับตรงนี้ปิดนะครับแล้วก็วางนี้ถ้าจำไม่ผิดนะโอเคมันจะเป็นแบบนี้ นะครับต่อมานะครับขุดตรงนี้ออกครับ ขุดตรงนี้ออกแล้วก็ใส่เป็น oak trapdoor อย่างนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้คือรื้อฟื้นความจำนะท่านผู้ชม เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าทำแบบไหนนะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้ทำมาแบบนานพอสมควรแล้วนะครับ ก็เลยต้องรื้อฟื้นความจำสักนิดนึงนะครับ โอเค เรียบร้อยท่านผู้ชม แบบนี้นะครับ แล้วก็ ปิดตรงนี้นิดนึงนะครับ ไม่ให้ NPC มันหลุดออกไปได้ มันจะต้องมีสิ่งนี้ด้วยครับ ซอมบี้ท่านผู้ชม ซอมบี้กัดให้มันลดราคาท่านผู้ชม ทำไม ถึงต้องทำในรูปแบบนี้ เนื่องจากว่าถ้าซอมบี้เนี่ย มันกัด NPC เนี่ย NPC มันจะกลายเป็น ซอมบี้วิลเลจเจอร์นะครับ ลักษณะของซอมบี้วิลเลจเจอร์ก็จะเป็น เดี๋ยวผมหาก่อนนะ เนี่ย ไม่ใช่ นี่อย่างนี้ ท่านผู้ชม ซอมบี้วิลเลจเจอร์มันจะเป็นลักษณะนี้นี่ นะครับหันมาหน้าหันหน้ามาหน่อย นี่เป็นไง ฉลาดมากไหม AI ของเรา สิ่งที่เรียกว่า NPC เป็นไง จริงๆ ซอมบี้ก็ถือว่าเรียกว่า NPC ได้นะครับ เพราะว่ามันถูกวางแผนไว้แล้วว่าจะต้องเป็นแบบนี้นะ จะต้องเป็นแบบนี้นะ เราจึงเรียกว่ามันว่า NPC นะครับ AI นะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้กับพวกที่เป็นแบบลักษณะคล้ายคนซะมากกว่าว่า NPC นะครับ ในมุมมองผมนะ แต่ถ้าใครมีข้อแลกเปลี่ยนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ ในตัวของคอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ต่อมาครับท่านผู้ชมก็จะวางเป็นตัว lectern แบบนี้นะครับ ตรงนี้จะปิดหรือไม่ปิดก็ได้นะครับ แล้วเราก็ใส่ NPC ลงไปครับ แต่มีอย่างหนึ่งครับที่ท่านผู้ชมจะต้องตระหนักไว้นะครับ คือซอมบี้ถ้าไม่ได้ใส่ตัวของname tag เอาไว้ก็จะหาย เช่นเดียวกันครับ NPC ถ้าไม่ใส่ name tag ไว้ก็จะหาย แต่บอกเอ้ย NPC มันไม่หายไม่ใช่เหรอ ถูกต้องครับ NPC มันไม่หาย แต่เมื่อ NPC มันเป็นซอมบี้เมื่อไหร่ หายทันทีครับ <laughs> อันนี้จากประสบการณ์โดยตรงนะครับ ก็ชื่อว่า อะไรดี ชื่อว่า Cute แล้วกันครับ CUTE นะ โอเค ซอมบี้ชื่อ Cute นะครับ ต่อมาวาง lectern นะครับ แล้วก็ใส่ NPC นะครับ ขออนุญาตขึ้นไปใส่ด้านบนนะครับ กลัวมันตาย โอเค เรียบร้อยครับ มันกลายเป็น ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตัวแรกของเรียบร้อยครับ แล้วทำไมเราถึงทำแบบนี้ล่ะ ต้องวางตรงนี้ครับ เพื่อกันไม่ให้ NPC มันหลุดนะครับ วางไว้ด้วยนะ เผื่อว่าเราจะทุบเพื่อเปลี่ยนชื่อเห็นปะพอเราวางปุ๊บ ได้อาชีพประมาณนี้ครับ เราก็สุ่มไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้สิ่งที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่น mending นี่เห็นปะได้ mending แล้ว ผมล็อกไว้ วิธีการล็อกก็คือหาของมาซื้อกับมันนะครับ ก็ใช้เป็น emerald นะครับ ล็อกเอาไว้ซื้อหน่อย ซื้อหน่อยเลยซื้อมาเต็มที่นะครับ อันนี้ถือว่าล็อกเลยนะครับ ถึงทุบไอ้ตรงนี้ยังไง อาชีพไม่หายแล้ว โอเคนะ อาชีพไม่หายแล้ว ต่อมาครับ เราจะทำการลดราคาครับ แต่ทีนี้ จะขอชี้แจงท่านผู้ชมอย่างนี้นิดนึง ถ้าสมมุติว่าเซิร์ฟเวอร์หรือ map ที่ท่านผู้ชมเล่นเนี่ยเป็น normal เนี่ย ท่านผู้ชมจะต้องเตรียมใจไว้นิดนึงนะครับ ต่ำกว่า normal ตั้งแต่ normal ลงไปเนี่ย ต้องเตรียมใจไว้นิดนึงนะครับ peaceful ยิ่งแล้วเลยคือไอ้ซอมบี้ไม่เกิด นะครับ จะให้ท่านผู้ชมเตรียมใจไว้สักนิดนึงว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่ใช่ hard เนี่ย เมื่อ NPC หรือ Villager ของเราเนี่ยโดนซอมบี้กัดแล้วเนี่ย มีโอกาสสูงมากเลยว่า NPC จะไม่เป็นซอมบี้ Villager ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเฉพาะ hard นะครับ ไม่ใช่ส่วนใหญ่สิ hard เป็นแน่ๆนะครับ 100%ถ้าโดน ซอมบี้กัดนะครับ แล้วเสียชีวิตมันก็จะกลายเป็นซอมบี้ Villager ทันที แต่ถ้า normal เนี่ยมีโอกาส 50-50 ที่มันจะตายไปเลยแล้วไม่เป็นซอมบี้ Villager เลยคือหายไปเลยกับเป็นนะครับ ดังนั้นจะแนะนำว่าให้เป็น hard ดีกว่าถ้าอยากทำนะครับ ต่อมาครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้มันลงไปกัดเลยครับ นี่มันจะโดนไปกัดเองครับ เมื่อมันเป็นก็เอามันขึ้นมาครับ ต่อมาครับจะต้องใช้ตัว Golden Apple นะครับ แล้วก็ ในส่วนของอะไรเอ่ย ผมลืมแล้ว Weakness ครับ ต้องใช้ Weakness Weakness แค่1นาทีครึ่งก็พอ เสร็จแล้วปุ๊บปาอย่างนี้ครับ แล้วก็นี่ครับ ทำการช่วยชีวิตมันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเร่ง speed นะครับ เพื่อจะให้ มันรักษาตัวได้หายนะครับ หรืออาจจะตัดข้ามไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้นะครับ NPC ถูกรักษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับ จากตอนแรกนะครับ ราคาอยู่ที่ 28 บาทนะครับ28 Emerald นะครับ ตอนนี้เหลือ 3 Emerald ครับท่านผู้ชม คิดว่าผมพอใจปะ ไม่พอใจแน่นอนครับ ถ้าไม่พอใจก็ลงไปอีกรอบได้เช่นกันครับท่านผู้ชม เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการให้มันรักษาอีกรอบนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพูดในส่วนของมุมมองของ NPC พวกนี้ก่อนนะครับว่า เอ๊ะทำไมนะครับ เอ๊ะทำไมถึงแบบลดราคาให้เรา NPC มองอย่างนี้ครับ NPC มองว่าเราเป็นหมอมารักษาตัว NPC ก็คือตัวของ Villager เนี่ยเขามองว่าเราเป็นหมอและเขาเป็นคนที่มองว่าเราเป็นผู้ดูแล เขาเลยอยากตอบแทนเราโดยการลดราคาสินค้าให้กับเราครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้มันทำการลดราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูมันกันครับ ตอนนี้ราคาเป็นที่น่าพึงพอใจมากเลยนะครับ ก็คือเหลือเพียงแค่1นะครับ แล้วก็สมุดอีก1นะครับ แล้วก็ได้ mending แล้วเป็นไง แค่นี้เองนะครับ แล้วง่ายๆเลย เห็นปะเรา Emerald นะครับ นี่สมมติเอา Emerald มาแลกซื้อนี่สมุดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ ขออนุญาตเอาขวานออกมา นี่ก็ขุดมานะครับ แล้วก็เอา emerald ที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ มาทำการซื้อ mending เห็นปะแค่นี้เอง แต่บางทีตรงนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่ bookshelf ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชม นะครับ ก็ลองดูก็ได้ครับ ถ้าสมมติอยากได้ bookshelf อย่างนี้นะครับ ก็ลองสุ่มๆดูก็ได้ครับ แต่แค่ได้ enchant ที่เราต้องการเนี่ย ก็คือพึงพอใจมากแล้วนะครับท่านผู้ชม แค่นี้เองครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่MeMeen Server กันครับโอเคครับท่านผู้ชมทุกท่าน เดี๋ยวเราไปเตรียมของก่อนนะครับ อันดับแรกครับ เราจะต้องใช้ trapdoor ครับ ไปหาไม้เลยครับ ผมว่าผมตัดไม้ไว้เยอะมากเลยนะครับ ในส่วนของที่บ้านของเรานะครับ บริเวณนี้กล่องนี้มั่นใจมีไม้ นี่แหละ trapdoor เฮ้ย stone cutter ครับยังไงอะ ใช้ stone cutter ดีกว่า เฮ้ย พิมพ์ผิด stone cutter นะครับ stone cutter มันจะง่ายกว่า อ๋อ ใช้เหล็ก ใช้แค่นี้เองเหรอ โอ้ง่ายมากนะครับ มีเหล็กอยู่ในกล่องนี้ นี่ โอเค เริ่มจำได้แล้วว่าตัวเอง เก็บอะไรไว้ตรงไหนบ้างนะครับ มา stone cutter โอเค เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ต้องใช้ trapdoor โอเค trapdoor มาปุ๊บ ต่อมาครับ ต้องใช้ redstone redstone มี แต่รู้สึกว่าจะมีน้อยแล้วนะครับ เพราะว่าผมใช้แบบ โอ้ เหลืออยู่แค่นี้เอง redstone ของเรา นะครับ ไม่เป็นไร อาจจะมีอีกก็ได้ อ๋อใช่ ฟาร์ม raid ไง raid มันน่าจะ drop redstone หรือเปล่า นี่มี redstone อันหนึ่งไง redstone dust นะครับ ชื่อของมัน อุ้ยนี่ตายแมงมุมเต็มเลย ผมฆ่าไว้ผมก็หลงๆลืมๆบ้างแล้ว เดี๋ยวเราไปฟาร์ม raid กันนะครับ ซึ่งฟาร์ม raid เนี่ย ตอนนี้รู้สึกเหมือนจะพังนะครับ แต่ขออนุญาตกลับบ้านไปนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวเช้ามาเจอกันอีกทีครับ โอเคครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมทุกท่านเช้าเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ฟาร์ม raid กันนะครับ ซึ่งฟาร์ม raid เนี่ยคิวานะครับเป็นคนสร้างนะครับ มาดูว่ามี redstone ไหมนี่มี 26 อันนะท่านผู้ชม เอามาก่อน อ๋อใช่ ฟาร์ม monster ก็อาจจะมี redstone นะ เพราะว่า ฟาร์ม monster เนี่ยมีโอกาสที่ว่าไอตัว witch นะครับ น่าจะลงมา แต่เป็นไปได้น้อยอ่ะท่านผู้ชม เนื่องจากว่าอะไร witch มันน่าจะมียากันไฟ มันอาจจะผสมยากันไฟให้ตัวเองมันเลยคงทนอยู่ตรงนั้นได้นะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปฟาร์ม monster เลยก็ได้ครับ ถึงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีไหมเอ่ย ไม่มี โอเค ไม่มี redstone กล่องเนี้ย ไม่มี เอ้ยผุใครไม่รู้ ไม่เป็นไรนะครับ redstone ไม่มี ไม่เป็นไร มีแค่นี้ก็ใช้ไปก่อนนะครับ เราค่อยลงไปขุดเหมืองเพิ่มเติมเอาก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ จะต้องใช้บล็อกอะไรก็ได้ ซึ่งผมว่าน่าจะมีเตรียมไว้อยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็ name tag นะครับ โอเค name tag ฟาร์มตกปลามีแน่นอนครับ river ครับ river โอเค จะต้องใช้ river นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปเตรียมกันก่อน river นะ river จะต้องใช้ cobblestone นะครับ ผมหา cobblestone ก่อน มาเดี๋ยวเราเริ่มต้นทำขอบนี้อ่ะเริ่มขอบนี้ที่แรกนะครับ ใช้เป็นไอ้นี้แล้วกันนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับก็จะให้มันเป็นส่วนของตัวของ piston นะครับ piston แล้วก็ขุดตรงนี้นะครับขุดตรงนี้ออกมาปุ๊บนะครับขุดตรงนี้ แล้วก็วางงี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอาตัวอาชีพนะครับมาวางโอเค เป็นแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปขุดฐานด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะเอาประมาณนี้นะครับ ขุดออกแค่2ก็พอ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบดูก่อนนะครับ แล้วก็ trapdoor นะครับ trapdoor ก็วางไงเอ่ยโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เองครับท่านผู้ชม แค่นี้ง่ายไหมง่ายมากนะครับ ไปไหนไม่ได้แล้ว โอเค และพอจะขึ้นก็อย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องมีบล็อกอาชีพตรงนี้ด้วย บล็อกอาชีพก็ต้องใช้หนังสือเนี่ย craft เลยก็ได้ มีกล่อง craft ไหมอ่ะ มีแต่มันอยู่ในนี้เอากล่อง craft ในนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะท่านผู้ชม ผมบอกเลยกล่อง craft ในนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำไงบ้ารู้สึกว่าจะต้องมี slab ได้ lectern แล้ว แค่นี้เองครับท่านผู้ชม วาง ครบแล้ว เหลือแค่อะไร NPC กับซอมบี้เท่านั้นเองนะครับ แค่นี้เราก็ได้แล้ว เดี๋ยวตรงนี้เอาเป็นผมอยากได้เป็น mending กับกระดาษนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ ขอ mending กับกระดาษนะครับ แค่นี้เองท่านผู้ชม ต่อมานะครับ เราจะต้องขนย้ายตัวซอมบี้กับ NPC แต่ทีเนี้ยผมคาดว่าในเนี้ยมันมืดอยู่ท่านผู้ชม เมื่อมันยุดมืดอยู่แล้วเป็นไง เราก็ให้มันเกิดตามธรรมชาติเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขุดก่อนได้พอดีเลย พอดีเลยทีนี้นะครับ ต่อมา ก็ขุดเข้าไป ขุดเข้าไปขุด ให้ถึงดิน วางพิสตันโอเคจบ ขุดให้ถึงดิน วางพิสตันโอเคจบ มา ทำแบบนี้ ทุกที่นะครับ พิสตัน จริงๆรู้สึกเหมือนว่าระยะการมองเห็นของตัวซอมบี้เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก16นะครับประมาณ16 10ถึง16เนี่ย ก็น่าจะพอนะครับแต่ผมคิดว่า1 2 3แค่นี้ซอมบี้2ตัวหรือถึงตัวเดียวก็พอแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเยอะขนาดนั้นนะครับตรงนี้ขุดเข้าไป วางพิสตันนะครับแค่นี้เอง แล้วก็เดี๋ยวขุดตรงไปตรงนี้ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วทำไงต่อ ก็วางวงจร redstone ครับตรงนี้ครับ redstone ตรงนี้ขุดวาง redstone ปิด ตรงนี้ขุดวาง redstone ปิด เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ขึ้นมา แล้วก็วางรีเวอร์ ชึบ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 เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม แค่นี้เองครับก็ทำได้แล้วแต่ทีเนี้ยมันไม่น่ามืดผมว่าเดี๋ยวรอตอนคืนเดี๋ยวเราขนย้ายตัวซอมบี้กับวิลเลจเจอร์กันมาแต่คลิปนี้นะครับทำเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทำแค่นี้พอนะครับก็จะเป็นอันนี้ mending unbreaking efficiency V นะครับ อะไรกัน fortune silk touch นะครับ มีอะไรอีกไหม หมดแล้วแหละนะครับไม่มีแล้ว sharpness อันนี้เดี๋ยวแยกต่างหากนะครับ fortune silk touch นั่นไม่มีแล้วมีแค่นี้เอง mending unbreaking นะครับ efficiency V fortune silk touch แค่นี้เองครับส่วนอันนี้เดี๋ยวจะเป็นตัวของแลกตัวอ้อยธรรมดาก็ได้ครับแลกเป็นกระดาษธรรมดาก็ได้ตรงนี้ก็แลกกระดาษธรรมดาได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวขุดทำเป็นจุดแรกด้วยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราทำแค่นี้ก่อนนะครับในส่วนของตรงนี้ นะครับหรือบางทีอาจจะมีห้องแรกโดยเฉพาะเลยสร้างตรงนี้ก็ได้นะครับห้องแรกแต่เนี้ยถ้าขุดไปทางเนี้ยรู้สึกว่าจะเป็นแม่น้ำใช่ไหมในแผนที่เป็นแม่น้ำจริงด้วยอุ๊ มีโจรป่าด้วยท่านผู้ชม อาจจะขุดขยายไปทางนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมว่าจะให้มันเป็นที่เก็บอ้อยไปนะครับ เผื่อมันเต็มอะไรอย่างนี้ แต่คิดว่าอนาคตต้องมีเต็มแน่ๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราอาจจะขยายไปทางนู้นนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่าน เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ